โอ้โห วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้นะคะ โหมาดูนะคะ ต้นสะเดาอยู่ที่หลังบ้านนงเอง ก่อนนู้นน่ะ เออดูแล้วอะ สะเดาไม่โตนะคะ แต่กลับมาดูอีกทีอะทำไมสะเดามันโตโตนะคะ มันโตมากเลยแล้วใบเนี่ยเห็นไหมคะ เงาเลยใบใหญ่ใบเงา แล้วก็ยอดก็มาดีมากเป็นสะเดามันนะคะ นงก็กลับมาย้อนดูว่าโอ้อันเนี้ยมันน่าจะเป็นที่ดินแล้วแหละ เพราะว่านงเองอ่ะปรุงดินก่อนก่อนที่จะปลูกพืชนะคะ พอมาดูดินโอ้โห งามใหญ่เลย เขาบอกแล้วว่าถ้าดินดีนะคะรากเดินดีเนี่ย ต้นสะเดาก็โตนะคะ โตเลยเคล็ดลับต่างๆนี้สามารถสอบถามได้นะคะ